อ่ะพามาดูลีลาไอ้หนุ่มควงไฟสักหน่อยเพื่อนๆเลย ไอ้หนุ่มและปิกาจูกันครับผม หนุ่มกำลังควงไฟ ยังควงอยู่ไม่รู้จะไปท่าไหนนะ ควงซ้ายควงขวา ควงซ้ายควงขวาอยู่ ตอนนี้คิดว่าจะออกลีลาไหนดีนะ อ่า ฮะ อันนี้แย่งเฟรม ปิกาจูแย่งเฟรมนะผม ปิกาจูแย่งเฟรม เอาพ่อหนุ่มเลิกแล้วอ้าวอ๋อยังไม่เลิก ยังไม่เลิกไป พ่อหนุ่มไปดื่มก่อน อ๋อแล้วดีดแล้วพ่อหนุ่มดีด ดูพ่อหนุ่มโชว์ลีลาสักหน่อย อ๋อ ต้องอย่างนั้น <laughs> ปิกาจูนะครับยืนเป็นกำลังใจให้ อ๋อฮะอ๋อฮะไอ้หนุ่มโชว์ของ อารมณ์เหมือนเมานะผมไปดื่มน้ำเมามาแล้วพ่นนะเมื่อกี้ อ่าฮะ เอาละ เอาละงานนี้ กำลังคิดท่าอยู่ อ่าฮะพ่นอีกรอบ ไม่มีท่าอื่นเลยครับพอแค่นี้นะ